ครับสำหรับการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับนายกำจัดจิตนาวา อายุ 63 ปีนะซึ่งทางเจ้าภาพ ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 16 สิงหาคมครับรวมเวลา 3 คืน 3 คืนที่ผ่านมานะทางเจ้าภาพก็ขอบคุณนะท่านผู้มีเกียรติผู้เคารพทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วม ฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมนะครับในทุกๆคืนและนำพวงหรีดมาเคารพศพครับ วันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสบดี ที่ 17 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันประชุมเพลิงครับ ครับสำหรับ ในช่วงนี้ นะ ทางเจ้าภาพนะครับก็ขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะที่เดินทางมา ในวันประชุมเพลิงในวันนี้ นะก็เนื่องจากว่าพระคุณเจ้านะติด ในเรื่องของกิจนิมนต์นะ ครับก็ ขณะนี้พระคุณเจ้าก็ เกือบพร้อมแล้วนะครับ ครับซึ่งขณะนี้ พระคุณเจ้านะครับก็เดินทางมาถึงยังศาลา ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับนายกำจัดจิตนาวานะครับครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป และท่านรักษาการนะครับเจ้าอาวาส พระอุเทน ธรรมทินโนครับกราบนมัสการครับ ครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้านะครับ ก็เดินทางถึงอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับลำดับต่อไปก็ผมขอเรียนเชิญ ท่านจาติเมธาพระเจริญครับ เป็นประธานจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาครับผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือโดยพร้อมเพรียงกัน ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับพันจ่าตรีเมธาพระเจริญครับรองนายกเทศมนตรีตำบลบางยาวเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทางเจ้าภาพ จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาครับ ครับลำดับต่อไปก็ผมขอเรียนเชิญพิธีกรสงฆ์ครับ
ขอเชิญตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังบูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังบูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังบูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ พระมาจโลกาธิปติสัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทัสสะตาปลจักกชาติกาเทเสโตธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
เป็นวาระสุดท้าย ครับ หลับเหมือนเดิมเหมือนคนหลับโอเคครับ ยกเลยครับช่วยกัน เนาะ ครับท่านไปสบายแล้วเหลือพวกเรานี่แหละเนาะ ยัง นะ เฮียปีดาบอกว่าไม่ต้องร้องนะ
โอ้ย ร้องไงเท่าไรร้อนอีกแล้ว
<laughs> ครับเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะพี่น้องนะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะความเสียใจเนาะ พี่น้อง ครับซึ่งขณะนี้ กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ครับมีฉลากด้วยเนาะ ฉลากเป็นข้าวสาร นะ โยนตรงไหนได้ก่อน
รถมารอเลยเอาลูกกลับบ้าน
เอารถมารอเอารถมารอจอดรอเอาลูกกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาโยนลูกทานช่วงไหนวัดเนี่ยเดี๋ยวก่อนเขาโยนช่วงไหน โยนลูกทานช่วงไหนพระสวดเสร็จก่อนไหมเหรอ ครับ ลูกทานนี่ก็โยนทีหลังใช่ไหมครับหลังจากพระสวดเสร็จใช่ไหม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลา ยัสมิงสัมมเยกามาวจรังกุศลังจิตังอุปนังโหติโสมนัสสะสะกตังนะสัมปยุตัง รูปารมณังวาสัทธารมณังวา คันธารมณังวารสารมณังวา โอตถารมณังวาธรรมารมณังวา ยังยังวาปนันตภาตัสมิงสัมมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวะมตัสมิงสัมมเยอัญเยปิอธิปริจจอุปนารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ตัตถะกัตโมรูปขันโธ ยังกินจิรูปังอติตานาคตังปัจจุปันนัง อาจตังวาหิทาวาโอระวะ
ส่งอาจารย์
บางทีเจ้าภาพเขาไม่ค่อยมีภาพ
ส่งให้อาจารย์
อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สัมมานันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย
คุณโปงเมื่อไหร่วันจันทร์นะ
วันจันทร์ครับ
อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโยปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย
ครับ ขอได้ขอไมค์ครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว รอแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน พี่อีทโยนได้เลยไหมพี่อีท โยนเลยนะอ้าวโยนเลยโปรยเลยครับโปรยเลยครับ มี ไปด้านนี้บ้างด้านนี้บ้างด้านหน้าบ้างด้านหน้าบ้าง ด้านหน้าบ้าง มีข้าวเนาะมีสลาก7ใบนะครับสลาก7ใบ นะเดี๋ยวใครได้แกะแล้วอย่าทิ้งนะฮะเก็บแกะแล้วอย่าทิ้ง นะ
แกะแล้วกระดาษที่ถังโลงถังอะไรครับ
<laughs> ครับโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านนะทางเจ้าภาพเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน นะที่ ให้เกียรติรับลูกทานนะครับ นะก็แกะดู
ไก่ ใครจะเอาก็ได้เนี่ย
ครับครับ
แต่ก็กวดน้ำให้เขา
กวดน้ำให้เขาใช่
ใครจะเอาเอาไปเอา
เอามารับข้าวกันตรงนี้นะ ใคร เนาะอาหารหน้ามาทางนี้ ครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณแทน ใครที่ได้รับข้าวมาเลยครับนะฮะมี7ใบเนาะ7สลากมี7ใบ
อ้าวสีได้ด้วยเหรอ อ้าว หนูคนสุดท้ายก็ได้ ใหญ่เลย หนูต้องกระสอบใหญ่เบิ้ลคูณสองอ่ะ
นะฮะข้าวนี้เนาะสนับสนุนโดยท่านสท.มวลนะฮะประธานสภาและสท.เขต1เนาะสท.บอมสท.หนูสท.แอลสท.ยุ้ยสท.ใจครับขอบคุณนะครับอันสุดท้าย ครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับทุกท่านครับเรียนเชิญครับ ครับวันนี้กับผมเรือตรีวิสัย พิณธารทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีครับ เป็นพิธีกรครับก็ต้องขอจากลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม เหลือก็แบ่งปันกันเนาะ